ถอดออกก่อน
คอมเมนต์มา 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 ถ้ามันไม่มาแสดงว่ามันเป็นที่ฟิลเตอร์ เชื่อพี่ไหม
มาละ มาแล้ว มาแล้ว ปังปัง
ปังปรังปังปีปังปีปังปี สวัสดีครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยครับ สวัสดีทุกทุกท่านครับ ขวัญแก้วสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีน้อง น้องชายบัวลี สวัสดีพี่เบียร์ครับ สวัสดีค่ะเฮีย สวัสดีครับ ป้าบัวสวัสดีครับ สวัสดีเชฟตรี ป้าดาวสวัสดีครับ สวัสดีทุกคนเลยครับ สวัสดีสองร้อยยี่สิบแปดคนดูครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ผมหน่อยก็แล้วกันนะครับ แชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะ แชร์ลงกลุ่มให้ด้วยนะครับ แชร์ลงกลุ่มบ้านเราทุกๆกลุ่มเลยนะครับ ให้ด้วยนะ ฝากด้วยก็แล้วกันนะครับ นะครับ นะครับ และนะครับ สวัสดีลูกตาล สวัสดีครับ โอเค สวัสดีทุกคน ขออนุญาตสวัสดีรวมๆ ไม่ไม่แต่วันดีครับ พรแม่พันธีสวัสดีครับ โอเคครับ วันนี้เมนูเจพัทเขาบอกว่าเขาอยากกินต้มไก่ ต้มไก่นะครับ เดี๋ยวเราให้เจพัทสับไก่ ผมก็มีหน้าที่แค่
ยืนเบิ้ง
ยืนเบิ้งซื่อๆ
คอยซิม
ใช่
แต่ละอันเนี่ยเนาะ บินเบิร์ด นี่มันบินอ่ะ
สับไก่ก่อน อ้าวเปิดเพลง คอคอ
น้ำปลาป้าอีหยังครับผม ปลาป่า
เฮ้ย นี่กระดาษ
มันบ่คม
แป๊บนึงนะครับ ผมขอเปิดดนตรีเพื่อบิว สักหน่อย สวัสดี เจ็ดร้อยสามสิบสาม คนดูครับ สวัสดีครับ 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 เอาเพลงแนวไหนดีอะ สากลเนาะ
คนละคร เบิ่งด้วยล่ะ แต่มันจะเละนะ
พี่น้องครับ ท่านบอกว่ามีดไม่คม มีดไม่คมใช่ไหม
เบิ่งด้วยซับก็จะขาดเนี่ย
ซับไก่ ซับไก่ก็โอ้ย พี่น้องครับ ผมมีสิ่งดีๆมาบอกนะครับสำหรับใครที่อยากทำครัวแล้วก็ มีดที่บ้านใครอยากเปลี่ยนใหม่นะครับผม ผมมีผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่งก็คือ อ่าพี่ชายที่ขายเสื้อนี่แหละครับ นะครับแกให้เอาให้เอามาให้ใช้นะครับวันนี้ก็เลยจะลองเอามาให้พัดใช้ ดูก่อนว่าแม่ครัวจะชอบไหม อ่ะ แกะกล่องเลย
เพิ่งแกะได้นี่ ฮั่น
น่าเอาดีๆเอาดีๆ
คมไหม
ทีเดียวขาดค่ะ
คมไหม
เรื่องจริงเอา
คมจริง คมจริงคมจริงมีดมีด
บ่ต้องบ่ต้องเห็นบ่
อะไรคมจริง
เออมีดคมจริง
คมจริงอะไรจริงไหนลองปาดแขนดิ
อ้าวไม่ได้โกหกค่ะ นี่ทีเดียวขาด
เนี่ย มันมีวิธีไง เออคมจริง เออคมจริง
บอกว่าคมจริง
คมมาก เพราะอะไรรู้ไหมพี่เขาอ่ะ บอกว่า มีดตัวเนี้ย มีดมีดตัวนี้พี่น้องเป็นการลับคมด้วยเลเซอร์นะครับแล้วก็เป็นสเตนเลสสตีลเนื้อดีนะครับผม เดี๋ยวโดนเดี๋ยวโดนเดี๋ยวแบนเดี๋ยวเดี๋ยวขึ้นตัวแดงนะครับ นะครับก็เลย ระวังมือด้วยนะครับแม่แม่บอกว่ามีดมันคมมากแล้วที่สำคัญนะครับอ่ะเดี๋ยวดูตรงนี้นะ ไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักง่ายนะครับผมขออนุญาตนะครับไม่ต้องกลัวว่ามันจะหักง่ายนะครับ เพราะว่าตัวปลายอ่าด้ามตัวเนี้ยมันยาวไปถึงนี่เลยเข้าไปข้างในเลยไอตัวเหล็กเนี่ยมันไม่ได้แบบแค่เสียบเข้าไปแค่นี้แล้วมันจะ คือมันมันเป็นชิ้นเดียวกันเข้าไปเลยนะครับ พี่ทวัฒน์ไลฟ์
ดูได้แต่ว่าอันนี้ไม่ได้โกหกนะ
สวัสดีครับเจ๊โฟ กพี่โฟกสวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้สวัสดีหนึ่งพันคนดูแชร์ไปให้ถึงพันหน่อยนะฮะ
ไม่ได้โกหกนะคมจริง
ใช่ระวังมือเด้อ พี่โฟกสวัสดีครับเมื่อสักครู่นี้สวัสดีหนึ่งพันคนดูแชร์ไปให้ถึงพันหน่อยนะฮะ นะครับผมก็เลย อยากจะบอกว่าถ้าใครอยากได้มีดนะครับใครอยากได้มีดคมๆแบบนี้แล้วดีจริงๆ นะใครกำลังสับไก่อยู่ระวังมือนะ นะครับมันคมมากสามารถเฉือนกระดาษได้เลยอ่ะ ก็คือ ใครอยากได้มีดเล่มนี้ราคาไม่แพงเลยครับติดต่อได้ที่ Facebook ของพี่ อ่าพี่ดุสิต
ที่ขายเสื้อ
ที่ขายเสื้อครับ รบกวนไปตามพี่เข้ามาดูไลฟ์หน่อยจะปักหมุดเฟซแบบเฟซบุ๊กแก สวัสดีพี่ก้อยครับระวังมือนะพัสซี่สุดหล่อ
เฮ้ยแรงมากใครอ่ะ
เลิฟตะวัน
อ๋ออีเบียอีเลิฟ
แชร์ให้แล้วขอบคุณพี่อู๊ดครับ เป็นพ่อค้าอีกแล้วลูกชาย <laughs> โอ้ยมีดมัน คมจริง อันนี้เรื่องจริงไหมครับแม่ครัว
เรื่องจริงค่ะไม่ได้โกหก
นะครับ มีดคมจริงนะฮะที่สำคัญ ราคาแค่ สองร้อยห้าสิบบาทหนึ่งเล่มสองร้อยห้าสิบบาทเป็นสเตนเลสอย่างดี คมจริงๆนะครับหั่นหมูหั่นไก่แล่หมูแล่ไก่อะไรเงี้ยนะครับได้หมดเลยคือใครชอบทานแซลมอนอ่ะมีดอันเนี้ย สไลด์แซลมอนอ่ะเนื้อไม่มียุ่ยเลยจริงๆคม
คอปเตอร์
คอปเตอร์สวัสดีครับลูกชาย
หนิงหนิงเป็นพ่อครัวเองเลยเหรอครับเฮียวันหยุด
<laughs> มาช่วยมายืนให้กำลังใจน้องอ่ะ นะครับ สบายตัวครับพี่ก็ ฝากกดแชร์ด้วยนะเมื่อกี้หนึ่งพันคนดูอ่ะคนดูพันหนึ่งอ่ะ ฝากแชร์ด้วย ไปตามพี่แกเข้ามา แม่พัดได้ทำอะไรกินได้อะไรกินไอ หมีหมี หมีออกมา
ต้มยำไก่ค่ะ
ต้มยำไก่ครับ
ต้มยำไก่ใส่เครื่องในไก่
สวัสดีคุณดาราครับ เป็นพ่อบ้านพ่อเรือนน้องพัดอืม
แรงมากนะ
อ่านงรักครับ ชบาแก้ว
อุ๊ย
ราคาเท่านี้เหรอครับอ่าราคาเล่มมีดเล่มนี้แม่สองร้อยห้าสิบบาทเองนะ สองร้อยห้าสิบบาทที่สำคัญนะ ซื้อมีดเล่มนี้ พี่แกไม่ได้ไม่ไม่มีของแถมไม่อีก ซื้อมีดเล่มนี้ครับ ได้ อ่า หนึ่ง หนึ่งชิ้นเขียงอเนกประสงค์เป็นเขียงอเนกประสงค์เอาไว้แบบ เอ่อสำหรับออกไปปิกนิกหรืออะไรเงี้ยเนาะ
ก็ใช้ได้ไม่ต้อง
ในครัวก็ใช้ได้นะแต่มันเป็นเนี่ยเป็นเขียง เป็นเขียงอเนกประสงค์หนึ่งใบ นะครับ อันนี้แถมนะ อ่านอกจากเขียงที่พี่แกจะแถมให้ นะครับ ยังมีทัพพีทัพพีตักข้าวนะครับตัวนี้เป็นพลาสติกอย่างดีเนื้ออ่าพลาสติกทนความร้อนทนความร้อนได้หนึ่งร้อยยี่สิบองศานะครับ ใช่ไหมเออเขาเขียนไว้อ่าหนึ่งร้อยยี่สิบองศา
ชอบอยู่นะ
ใช่ใช่ อันนี้เรื่องจริงใช่ไหมจากจากความเป็นแม่ครัวเนาะ เนาะ <coughs> นะครับแล้วก็ยังไม่หมดแค่นี้ครับของของแถมนะฮะ ในราคาสองร้อยห้าสิบบาท ยังได้มีด
พี่พอนี่ให้หน่อย
เล่มเล็กครับเอามีดปอกผลไม้เล่มเล็ก เป็นสเตนเลสเนื้อเดียวกันกับมีดมีดเล่มใหญ่นี่แหละ แบรนด์เดียวกัน นี่ครับ ยังไม่หมดฮะถ้าพีไปแล้วมีดไปแล้ว
ประตูมซื้อมีแถมเสื้อเปล่า
และก็ยังได้มีดปอกผลไม้เนี่ยมีดปอกผลไม้อ่ามีดอันนี้เอาไว้หั่นหั่นหั่นปลาหั่นอะไรเงี้ย
หั่นได้
แล้วก็ปอกแตงโมแตงโมอะไรเงี้ยเนาะปอกแตงโมเนี่ยเนี่ยอันนี้ได้นะครับมีดมีดยาวอย่างเงี้ยนะครับซีนซองมีซองสวมด้วยอันนี้ ตอนนี้เขามีซองซองสวม ยี่ห้อเดียวกันนะครับคมเหมือนกัน อันนี้อ้าวเซ็ตหรอบอก
ครับเดี๋ยวเราหั่นข้างใน
อ่าเดี๋ยวเอามีดนี้หั่นข้างในนะลองดูนะเดี๋ยวจะให้พัดเอามีดอันนี้หั่นข้างในนะครับอันนี้ของแถมนะสองร้อยห้าสิบบาท แต่ยังไม่รวมราคาส่ง นะครับค่าส่งห้าสิบบาท นะครับคือสามร้อยบาทนะครับได้หมดเอ่อได้ของแถมเนี่ยได้ตามนี้เลย มีดคือสีคม คือพอขาดเนาะพอโทพี่หนึ่งกันยาวเนี่ยแล้วอยากให้พี่ตีกลับมาจัดวอลเลย์บอล เอฟ ซี ที่การอีก
เนี่ย เนี่ย
ไว้มีโอกาสครับน้องอ๊อฟ
อ่ะอ่ะ
อ่ะอันนี้อันนี้คือมีดตัว
อ่ะ
มีดตัวแถมไว้หั่นหั่นเนื้อคมไหม
เนี่ย เนี่ยเนี่ย
นี่ครับนี่ครับอ่ะดูดูดูใกล้ๆ
เนี่ย
ขอขอตากล้องเออขอช่าง ขอพร้อมถือกล้องอย่างนี้เลยดีกว่า
ได้มา
ขอเป็นกล้องหลังนะครับ อ่ะดูดูในความคมของมีดนะครับ
เพื่อหั่นกลืนก่อนเด้อ
อ่ะดูอ่ะกึ่นเนาะกึ่นมันจะเหนียวเนาะมันจะหั่นยากนิดนึงอ่ะดูหั่นกึ่นนะ
หั่น
อ่ะเนี่ยแค่กดลงเบาๆอ่ะ อันนี้มันคือคือคือของเขาดีจริงอันนี้พี่แกเอามาให้ผมใช้ผมก็เลยเออ พี่มันต้องบอกต่อแล้วล่ะ
อ่ะ
อ่ะ
ว่าไป
มันดีจริง
ว่าไปพ่อแม่พี่น้องเอ้ย
นะความคมของมีดอันนี้คือของแถมนะครับอันนี้คือของแถม มาใส่ถุง
เบิ้งเนาะสับนิ้วให้เบิ้ง
อย่า อย่าเดี๋ยวได้เรียก ยังไม่หมดครับ ของแถมยังไม่หมดของของแถมเรายังไม่หมด ได้กรรไกรหนึ่งหนึ่งอัน แบรนด์เดียวกัน แบรนด์เดียวกันกับมีดนี่แหละครับ
อืมเกือบแล้ว
เป็นรูปอะไร
เกือบนิ้วแล้ววะครับ
นี่ครับ กรรไกรนี้ สำหรับใครที่ชอบทานปูอันนี้เอาไว้เปิดขวดตรงนี้เอาไว้เปิดขวดนะครับตรงนี้เอาไว้เปิดขวดเป็นกรรไกรอเนกประสงค์ตัด เนี่ยตัดพวกเนี่ยอย่างเงี้ยก็ตัดได้ครับมึง
ตัดผม
นี่ตัดนี่ นี่
อ่ะ
นี่ตัดบนว่า
เดี๋ยวแป๊บนึงนะครับ อืม
อืม
ได้
เห็นไหม ใช้ใช้ตัดพวกอะไรอย่างเงี้ยก็ได้เหมือนกันแล้วที่สำคัญตรงนี้เอาไว้เปิดขวดและก็มันจะมีหนึ่งที่ทิชชู่หน่อยครับ อ่ะ โอ้ ฝากเพลงใหม่พี่ชายด้วยนะครับในช่อง YouTube ของพี่ตั้งนะครับผมจำชื่อเพลงไม่ได้แต่ผมเดี๋ยวผมแชร์ให้พี่ <coughs> เดี๋ยวผมเดี๋ยวผมช่วยแชร์ไม่ใช่แชร์ให้เดี๋ยวผมช่วยแชร์พี่ ยังไงก็นะครับฝากเรื่องมีด้วยกันแล้วกันนะครับสำหรับใครสนใจนะครับก็นะครับติดต่อไปได้ที่ Facebook ที่ผมปักหมุดอยู่เลยก็แล้วกันนะครับซื้อหนึ่งได้ถึงหกนะครับ นะครับมีของแถมอีกห้าชิ้นนะครับ ยังไงก็ สนใจก็ติดต่อไปเด้อโอเคครับ เดี๋ยวคืนนี้เจอกัน นะครับขอทางข้าวก่อนเด้อบาย ลายนี้สวยเนี่ย อ่า goodbye ครับ ไว้เจอกันคืนนี้ รอ streaming live กินหอดเดอร์แบงเด้อ ไม่ได้มีโอกาส พอกัน พัดอ่า คั่วพริกกับอ่ากับพริกกระหอม
ก็พริกแห้ง
คั่วพริกแห้งครับ อ่าน่าจะ ลองคุยกับพี่เขาได้เลยครับว่าเก็บปลายทางได้ไหมหรือว่าโอนได้หรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยครับ
เก็บปลายทางหนูว่าน่าจะไม่มี
ผมว่าน่าจะเป็นการโอนก่อนนะครับแต่ว่าพี่เขาส่งให้แน่นอนครับ ว่า เดี๋ยวกลางคืนจะมาขายเสื้อพี่เล็ก โอเคครับ ไว้เราเจอกันนะฮะ บ๊ายบายสวัสดีครับ